สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ขายไอเดียพอดแคสต์รายการที่ให้คุณได้ทั้งสาระและเสียงหัวเราะ
วันนี้เรานำเรื่องราวของ Jeff Bezos มาว่ากันว่าคนที่สร้าง Amazon ก็เคยโดนไล่ออกมาก่อนจริงหรือมั่ว
เจฟเบโซเคยโดนไล่ออกถ้าใช่ ใครมันกล้าไล่คนที่กลายมาเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกล่ะครับ แล้วจุดเริ่มต้นของเบโซก่อนจะเป็นมหาเศรษฐีคืออะไร
ต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่ Jeff Bezos จะก่อตั้ง Amazon เขาเคยเป็นพนักงานบริษัทการเงินแห่งหนึ่งชื่อว่า Bankers Trust ในช่วงปี 1990 ตอนนั้นเบซอสยังไม่ได้เป็นเจ้าพ่ออีคอมเมิร์ซแต่เป็นแค่หนุ่มไฟแรงที่ทำงานสายวิเคราะห์การลงทุนค่ะ เรื่องจริงที่หลายคนไม่ค่อยรู้ก็คือเจฟฟ์ เบโซสฉลาดเป็นกรดด้านการเงิน และได้รับตำแหน่งรองประธานบริษัทตั้งแต่อายุยังน้อยอีกด้วย
อ้าว แล้วเบซอสเคยโดนไล่ออกจริงไหมล่ะครับ
ข่าวที่บอกว่าเบซอสโดนไล่ออกจริง ๆ แล้วมีมูลอยู่บ้างนะ ย้อนกลับไปก่อนที่เขาจะสร้าง Amazon เขาทำงานที่กองทุนการเงิน DE Shaw
แล้วเขาไล่ออกเลยเหรอ
ก็ค่ะ แต่เขาลาออกเองต่างหาก เรื่องมันเป็นแบบนี้เบซอสมีไอเดียทำ Amazon แต่เจ้านายบอกว่าอย่าทำเลยมันไม่ work หรอก แต่พี่เบซอสแกบอกว่า ขอโทษนะครับ ผมต้องการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ลาออกไปสร้าง Amazon เอง
โอ้เขาช่างกล้ามากๆ Jeff Bezos โดนปฏิเสธไอเดีย Amazon และลาออกมาสร้างอาณาจักรพันล้าน ส่วนเราแค่โดนปฏิเสธสมัครงานยังนั่งเศร้ากินมาม่าอยู่เลย ล้อเล่นนะครับ บางครั้งการถูกปฏิเสธคือโอกาสให้เราออกไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า
ใช่แล้วค่ะ และเบซอสก็บอกเองว่าตอนออกจากงานไปทำ Amazon คนรอบข้างไม่มีใครเชื่อว่าจะรอด
เหมือนตอนที่เราจะทำพอดแคสต์แล้วคนรอบข้างบอกว่า พวกแกจะมีคนฟังเหรอ
นั่นมันก็เรื่องจริง
ดังนั้นถ้าคุณเคยถูกปฏิเสธ อย่าเศร้าไปครับ อาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลกก็ได้
สรุปก็คือเบซอสไม่ได้โดนไล่ออกนะ แต่เขาตัดสินใจเสี่ยงลาออกเอง
ใช่แล้วครับ และนี่คือข้อคิดที่เราได้จากเรื่องนี้ 1. อย่ากลัวที่จะเสี่ยง ถ้าคุณเชื่อในไอเดียของตัวเอง 2. คนอื่นอาจไม่เข้าใจคุณในตอนแรก แต่ถ้าคุณมั่นใจก็ต้องเดินต่อไป 3. ถ้าจะลาออกจากงาน เช็คก่อนว่ามีเงินเก็บหรือยัง
ใช่แล้วค่ะ เพราะเบซอสออกจากงานไปทำ Amazon ไม่ใช่ออกไปนอนตีพุงดูซีรีส์อยู่บ้านนะคะ
โอเค งั้นใครฟังแล้วได้ไอเดียอยากเริ่มธุรกิจ หรืออยากลาออกจากงาน รอแป๊บนะครับ คิดให้ดีก่อนไม่ใช่พรุ่งนี้ เดินไปบอกหัวหน้าว่า ผมจะเป็น Jeff Bezos คนต่อไปครับ Jeff Bezos เขาลาออกมาทำ Amazon กลายเป็นมหาเศรษฐี ส่วนผมลาออกมาขายของออนไลน์ ติดหนี้บัตรเครดิตแทนครับ
เป็นงั้นไปไม่เป็นไรค่ะ เป็นกำลังใจให้ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังลาออกไปทำอะไรใหม่ๆ อย่าลืมกลับมาฟังขายไอเดียพอดแคสต์กันด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ